สวัสดีอีกครั้งค่ะ วันนี้ตอนนี้มาไหว้เจ้าที่ร้านระเบียง 2 นี่ค่ะ พนักงานรอไหว้เจ้าด้วยกัน ที่นี่ก็มีดอกจานะคะ สวยมาก โอเค พนักงานรอไหว้กัน ตอนนี้น้องสาวกำลังไหว้กันอยู่ ฝากถือนะ ถือไปเนี่ย จะไปไหว้แป๊บเดียว โอเค
ขอสามดอกอะ ไหว้ปู่ ไหว้ดวง ไหว้ดวงนะ
เอามาจุดธูปกันเร็ว
มา มา
ทำไมพนักงานร้านเรามันเยอะจังวะ ปกติมันไม่เยอะขนาดนี้นะ อ๋อ ลงหมูมาด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ดิ
อะไร ผลักทำไม
ขอนั่งหน่อย
เออ ลุกแล้วเสียวมาแล้ว เมื่อกี้หนูเห็นตอนยายหมูอะนะพี่
ก็เลย
เบิร์ดเซนบอก
ไม่รู้กี่โมงเบิร์ด
กี่เบิร์ดค่ะ โอ้ยวะ แม่ยายหมูอะ โอ้ กี่เบิร์ดค่ะ มันเมียนแอลกอฮอล์ เนี่ยก็เลยเบิร์ดค่ะ
มันคือเป็นเอิงกี่
เออ กี่ก็เป็นกี่เต้
ใครอยากได้อะไรขอเด้อ เอาเลย เอาเลย
ไปวีเดินเคลียร์เลย มึงกุยกุยลือเนี่ยกับบ้านเลย
ไปดิ
เอาดิ ฟัง ไปพี่เซนลุกก่อนทีหนึ่ง อ่ะ โอเค มาตรงนี้
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ไปถือให้เขาหน่อยไป ยูทูบเบอร์
อันนี้ลงที่ฝากมา
หล่อ
ใคร
โอม
ไอ้อ้วน ดูขามันแบบ
ขามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็ไปเดินไปมันเถอะสมิทำไมไปเถิดไปเติงเอา
เป็นทั้งตัว
จะแตกไหมลูก ตัวน่ะ
ตัวเองนักบินบุรีตัวเองเขาจัดการให้เลย ตัวเอง <laughs> ซื้อไปเป็นดะแว่นนี่ละออกอะไร
ไฮโซ
จริงๆไม่เคยเห็น แล้วเป็นปกติใส่แว่นไม่สวย
เธอไปดูคลิปเด้อมันไฮโซ แป้งตลับละแสนเมื่อคืนน่ะตลกกันจุดละ
นิสา
นิสาไม่ยอมไปแล้วเมื่อคืนเนอะ
นิสางอน
ตลอกเลยสึกไอ้ก็คือตากินโน่นลงได้กินโน่เองคากีตาร์ได้นั่นได้กินดูบอก
อีปงแหง นัดไม่เป็นนัด
ไอ้นี่เราไปมวยหมู อะเดือหรอก
อะเดอออนบ้านนะ
พอให้บ้าง
คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ นี่คือบรรยากาศค่ะ ในการไหว้เจ้าที่ที่ระเบียง 2 นะคะ บรรยากาศครอบครัวมีความสุข